ที่น่าแปลกใจ นะครับก็คือคดีนี้ อาจารย์เสรีได้มีการเตือนมาหลายเรื่องแล้วแต่ผมเรียนได้บอกว่าสุดท้ายก็ต้องมีการฟ้องร้องสุดท้ายก็ต้องไปจบบนชั้นศาล นะคราวนี้คนที่ร้องไม่ใช่ พวกที่เสียประโยชน์นะก็คือ รองผบตรแต่คนที่ร้องเป็นบุคคลภายนอกนะครับที่นำหลักฐานไปยื่นร้องในเรื่องนี้ เหตุการณ์นี้นะฮะผมยืนยันฟันธงเหมือนเดิมในเชิงงานสังเคราะห์สุดท้ายไปจบที่ศาลการแต่งตั้งบิ๊กโจ๊กการแต่งตั้ง บิ๊กต่อนะตอนนั้นสู้กันไปสู้กันมาใครจะเป็นผบตร ก็เป็นอย่างว่าบังเอิญฟลุก มีการไปยื่นคราวนี้ยังไงก็ต้องไปจบที่ศาลผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะที่มา ชมคลิปในวันนี้วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็น Big Surprise ที่ทนายอนันตชัย นะซึ่งปรากฏว่าออกมีการเคลื่อนไหวจะเกิดการ Big Surprise เกิดขึ้น นะนอกจากจะ Big Surprise แล้วก็จะมีการสะเทือนไปถึงดวงดาวฮ่องเต้ขึ้นสายคันธนุไปไปมามาท่านเสรี ไปยื่นต่อปปชร้อง นะฮะเอาผิดต่อเศรษฐาทวีสิน
คุณอนันต์ชัยชัยเดชทนายความนะครับก็มายื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อดำเนินคดีกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการข้าราชการตำรวจอีกทั้งหมดรวมสิบคนด้วยกันนะครับ ในกรณีที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เสนอรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบแปด นะ งอวงเล็บสี่นะครับที่ให้ ปฏิรูป ตำรวจนะให้เป็นอิสระในการทำงานให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ให้มีหลักประกันนั้นในเรื่องค่าตอบแทนนะครับที่เหมาะสมนะครับรวมทั้งก็ให้ปฏิบัติ ในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจโดยใช้ระบบคุณธรรมนะครับ นะแต่งตั้งโดยพิจารณา อาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันนะครับเพื่อให้ข้าราชการตำรวจทำงานได้อย่างมีอิสระนะครับมีประสิทธิภาพนะครับไม่อยู่ใต้อาณัติอานัตของบุคคลใดนะครับ และนอกจากนั้นตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตราเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาเนี่ยจะต้องเป็นผู้เสนอรายชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติ นะตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งนะเพราะฉะนั้นกลับปรากฏว่ากลายเป็นเสนอชื่อผู้มีอาวุโสต่ำสุดคือคุณต่อศักดิ์นะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะซึ่ง ตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าต้องการให้เป็นอิสระไม่ให้ การเมืองเข้ามาแทรกแซงอะไรต่างๆอันนี้นะเนี่ยนะ มันมันเลยทำให้เกิดปัญหา เพราะว่าองค์กรตำรวจนะ ไม่สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง ข้าราชการตำรวจก็ ไปมุ่งใช้รับใช้นักการเมืองนี่ใช่ไหมฮะ รับใช้การเมืองเพื่อหวังให้ตัวเองนะได้มีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็จะมีผลประโยชน์ตามมาอิทธิพลมันจะเกิดขึ้นการที่คอร์รัปชันมันจะเกิดขึ้น นะแล้วเมื่อนายกรัฐมนตรีนะเข้ามาครอบงำตำรวจได้ตั้งผบ.ตำรวจได้ เป็นไง ถึงเวลาเดี๋ยวจะตั้งรองผบ.ผู้ช่วยผู้จัดการลงไปถึงผู้กำกับสารวัตร นายกรัฐมนตรีก็ต้องขอมา อ่าทำไมต้องขอมาล่ะก็บรรดาสสทั้งหลายของพรรคการเมืองนะอยากเป็นสสต่ออยากมีผู้จัดการผู้ การผู้กำกับเป็นพวกใช่ไหม ก็เสนอชื่อมานายก นายกไม่ส่งชื่อมาให้ผบ.ก็ไม่ได้ เพราะอะไร นายกก็อยากให้การเลือกตั้ง นะ ในครั้งต่อไปพรรคการเมืองตัวเองชนะอีกใช่ไหม ก็ต้องเอาใจพวกสสเนี่ยส่งชื่อมาให้ผบ.แล้วก็ไม่รู้บรรดาสสแล้วเนี่ยไปรับเงินนะค่าแต่งตั้งมาทั้งหมด นะเท่าไหร่ นะทุจริตกันไปเท่าไหร่กันนะแล้วพอแต่งตั้งพวกนี้พวกนี้ก็เป็นไงไม่สนใจประชาชน จะแสวงหาแต่ผลประโยชน์ นะทุจริตคอร์รัปชันกอบโกยกันไปไกลเงินที่ตัวเองเสียไปก็ให้กับกับการเมืองนี่แหละนะ นะแล้วสมควรไหม นะที่นายกรัฐมนตรีจะไม่ไม่แต่งตั้งตามกฎหมายเนี่ย เมื่อผมเห็นว่า คุณเศรษฐาเนี่ยไม่ดำเนินการตามกฎหมายนะ ถึงแม้จะมีเสียงเห็นด้วยก็ตามนะ อ่าสิบเก้า เก้า เก้าต่อหนึ่งและงดออกเสียงสอง คุณเศรษฐาจึงจะไม่เสนอแต่คุณก็เป็นคนผู้เสนอรายชื่อนะ พลเอกต่อศักดิ์เป็นอ่า อ่าผู้จัดการตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วมันก็ผิดอยู่แล้วแล้วมติกตลนะถ้ามันผิดกฎหมายก็ผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ผมเองนะถ้ามีอำนาจผมตัดสินเลย นะแต่ผมไม่มีอำนาจ ผมตอนนี้ก็เหมือนพี่น้องประชาชนคนหนึ่งนะครับแล้วองค์กรตำรวจนี่ก็เป็นเป็นไง ผมเติบโตมาจนเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติใช่ไหม นะแล้วผมจะปล่อยให้คน มาทำลาย องค์กรตำรวจทำลายทำงานตำรวจแห่งชาติเลย
คณะกรรมการกตลแล้วมีมติ ซึ่งผิดพรบประหยัดราชการปกครองมาตรา สิบสาม กับมาตรา สิบหก นะครับเราก็เสนอไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนมีส่วนได้เสียเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะเข้าร่วมพิจารณากตลได้ครับอันนี้เป็นระเบียบปฏิบัติราชการทางปกครองเลยนะครับ
ท่านก็มองว่าไม่ไม่เป็นธรรมต่อ
ไม่ไม่บิ๊กโจ๊กไม่เกี่ยว เกี่ยวกับรอยอย่างเดียวเลย บิ๊กโจ๊กอยู่อันดับที่สองไม่เกี่ยวคือบิ๊กโจ๊กนี่เลิกพูดเลย เลิกพูดเลยครับตอนนี้อยากจะบอกนะครับฮ่องเต้เปลี่ยนแล้วน้องน้องรู้ป่ะฮ่องเต้เป็นใคร คือเสรีพิศุทธ์กับอนันตชัยเพราะฉะนั้นทนายกระดูกเหล็กกับวีรบุรุษนาแกจะเดินคู่กันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนั่นแหละคือ double super big surprise ครับ
พี่อนันต์ชัยเล่าหลักการให้ฟังหน่อยแต่ก่อนมีกตชตอนนี้กตชไม่เกี่ยวแล้วเป็นกตลแล้วนายกลงมานั่งเป็นประธานเองมันเปลี่ยนแปลงยังไงพี่อันเนี้ย
ครับ ก็เปลี่ยนแปลงคือคืออย่างนี้ ในการแต่งตั้งผบตรเนี่ยพอมีการแก้ไขกฎหมายปี หกห้า แล้วก็ในกฎหมายรัฐธรรมนูญสองห้าแปดงวงเล็บสี่ก็บอกว่าให้พิจารณาอาวุโสกับความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มาล้อเอามาตราเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดอีกก็คือแต่งตั้งก็คือใช้อาวุโสและความรู้ความสามารถแต่ปรากฏว่าในการนำเสนอเนี่ยแทนที่ เศรษฐาเนี่ยจะนำเสนอรอย อันดับหนึ่งซึ่งมีอายุราชการนี่นะครับในการทำงานเนี่ยยี่สิบกว่าปีบิ๊กโจ๊กสิบแปดปีแต่ บิ๊กต่อเนี่ยแค่สิบปีเอง แล้วขึ้นมาเนี่ยคิดดูที่ว่าพี่น้องตำรวจ ข้าราชการตำรวจเนี่ยที่เขาอุตส่าห์ ทำกันมาแทบเป็นแทบตายเนี่ยเขาจะคิดยังไงก็ผมเลยบอกไงว่าการทำงานครั้งนี้เนี่ยของผมกับท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยทำงานเพื่อองค์กรตำรวจอย่างแท้จริงไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น การมายื่นคำร้องในคราวนี้นี่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนตำรวจ พี่น้องตำรวจสองแสนคนคนคงจะภูมิใจและดีใจแล้วผมจะบอกให้นะในการแต่งตั้งคราวหน้าถ้าไม่แต่งตั้งอันดับหนึ่งผมจะล่ออีก ดูแล้วกันเป็นใคร
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์พร้อมด้วยทนายอนันตชัยนะครับ ได้นำเรื่องไปร้องที่ปปชว่าการแต่งตั้งผบตรเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาที่ผ่านมานั้น ดำเนินการไปไม่ถูกกฎหมายนะครับขัดต่อกฎหมายไปร้องที่ปปช ผมขอถือโอกาสนี้ชี้แจงนะครับว่า หนึ่งโดยข้อกฎหมายแล้วเนี่ย การแต่งตั้งผบตรเป็นไปตามพระราชบัญญัติ ตำรวจเนี่ยนะครับมาตราเจ็ดสิบเจ็ดและเจ็ดสิบแปด นะครับโดยสาระสำคัญของตัวกฎหมายระบุว่า ให้นายกนายกคือคนที่จะเป็นแคนดิเดต ในการได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งเป็นผบตรนั้นจะต้องเป็นรองนายกหรือไม่ก็เป็นจเรตำรวจ ในรอบเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดในวาระนั้นเนี่ยมีคนที่เข้าคุณสมบัตินี้อยู่คือรองผบตรสี่ท่าน ส่วนจเรตำรวจเข้าใจว่าเกษียณอายุนะครับดังนั้นจึงเหลือแคนดิเดตสี่คน และในกฎหมาย มาตราเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดก็ระบุว่า เกณฑ์ในการคัดเลือกนั้นให้ยึดถือทั้งอาวุโส และความรู้ความสามารถ ประกอบกัน ก่อนหน้านี้ก่อนหน้ามีการแก้ไขกฎหมายใหม่ก่อนหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นให้ยึดถืออาวุโสเป็นหลัก เพิ่งมาแก้ให้ยึดถือให้พิจารณาเรื่องความรู้ความสามารถด้วย นะครับแล้วก็ให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนเสนอชื่อและที่ประชุมกตลก็ ลงมติโหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบซึ่งปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ย ก็ผู้ได้รับการเสนอชื่อและที่ประชุมเห็นชอบเก้าเสียงต่อหนึ่งเสียงแล้วก็ งดออกเสียงสองเสียงเนี่ยก็คือเลือกพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับนี่คือนี่คือข้อกฎหมาย ส่วนข้อเท็จจริงนะครับ ข้อเท็จจริงก็คือในวันนั้นเนี่ย จากแคนดิเดตทั้ง สี่คนนะครับ ในแง่อาวุโสเนี่ย คนทั่วไปจะเข้าใจว่าแคนดิเดตอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่อาวุโสเรียงตามกันมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ จริงๆอาวุโสมีแค่สองระดับคือหนึ่งกับสอง สาม สี่ หนึ่งคือพลตำรวจเอกเอ่อ เอ่อรอยนะครับ ท่านอาวุโสที่สุดมากกว่าอีกสามคนหนึ่งปี อันดับรองลงมาสอง สาม สี่อาวุโสเท่ากันคือขึ้นรองผบตร เพราะฉะนั้นความแตกต่างเรื่องอาวุโสไม่ใช่มีสี่ระดับนะครับมีแค่สองระดับ ระดับหนึ่งอาวุโสที่สุดมีท่านเดียวพลตำรวจเอกลอยนะครับอันดับสอง สาม สี่ อาวุโสเท่ากันขึ้นรองผบตรพร้อมกันในปีเดียวกัน ข้อที่สองเนี่ยในเรื่องความรู้ความสามารถเนี่ย ก่อนที่ท่านนายกจะเสนอชื่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นท่านนายกได้เปิดให้มีการ แสดงความคิดเห็นของคณะกรรมการกตลความคิดเห็นแสดงในแง่ของมุมมองว่าความรู้ความสามารถของแคนดิเดตแต่ละท่านนั้นเป็นอย่างไร ที่ประชุมมีการใช้เวลากัน กันนานเลยนะครับเรียกว่าทุกคนแทบจะทุกคนเสนอความคิดเห็น และตบท้ายด้วย ได้ให้ผบตรในขณะนั้น นะครับผบตรที่ก่อนจะเกษียณเนี่ย ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาของแคนดิเดตทั้งสี่ ได้เป็นผู้นำเสนอว่าในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยประเมินแต่ละท่านว่าอย่างไร ดังนั้นเนี่ย ในการรับฟัง ในการในเชิงการประเมินความรู้ความสามารถนั้นได้ฟังอย่างรอบด้าน หลังจากนายกได้ฟังแล้ว ประเมินแล้วเห็นว่าความแตกต่างเรื่องอาวุโสต่างกันเพียงแค่ปีเดียว แต่เรื่องของความรู้ความสามารถที่ได้ฟังจากกตลสะท้อนออกมารวมทั้ง ผบตรซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา ได้ได้บรรยายสรุปประเมินผลเนี่ยท่านนายกจึงได้ตัดสินใจเสนอ เสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและที่ประชุมจากที่ได้ฟังการอภิปรายได้ฟังข้อมูลรอบด้านแล้วเห็นชอบกับข้อเสนอของท่านนายก เก้าต่อหนึ่งเสียงนะครับอีกสองเสียงไม่ออกนะฮะทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริงซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยแล้วเทียบกับตัวบทกฎหมายข้อเท็จจริงตัวบทกฎหมายแล้ว การแต่งตั้งครั้งนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ทั้งทนายอนันตชัย ทั้งท่านเสรี นะแล้วก็ทางโฆษกรัฐบาลก็ทำงานออกมาชี้แจงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราคงได้เห็นเชิงบริบทที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็เป็นเรื่องของการตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทางโฆษกรัฐบาลก็ออกมาชี้แจงว่าระเบียบ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเดิมเนี่ยไม่มี เรื่องของความสามารถนะครับมีเฉพาะเรื่องความอาวุโสเท่านั้นแต่คราวนี้นะมีการแก้ไขว่าให้มีความสามารถเพิ่มเติม แล้วก็มีการแสดงวิสัยทัศน์ไปแล้วนะครับแต่ละคนแต่ละท่านคิดว่าเป็นใครเป็นสิทธิอำนาจ ของคณะกรรมการเศรษฐาทวีสินยอมรับนะบอกว่าแปลกใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและเป็นคดีแรกที่เศรษฐาทวีสินเนี่ยโดนฟ้องร้องที่ปปชนะครับเพื่อให้หลุด จากการเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกเสรีเตมียเวทพูดชัดนะฮะบอกว่าสิ่งที่ปปชจะต้องเร่งดำเนินการคือต้องชี้มูลความผิด เศรษฐาทวีสิน นะครับส่งไปยังศาลอาญาทุจริตนะครับในระหว่างนั้นทางอัยการถ้าเห็นชอบก็ต้องขอพักการทำงานเศรษฐาถ้าเศรษฐาพักการทำงานขึ้นมาแน่นอนนะก็ต้องรอคำพิพากษาคดีลักษณะเดียวกันใกล้เคียงกัน ก็เป็นเรื่องของการย้าย นะฮะ อดีต เลขาธิการสมชถวิลเปลี่ยนศรีนะฮะซึ่งปรากฏว่าคดีลักษณะใกล้เคียงกันคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่าศาลมีคำพิพากษามีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะฮะแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยนะฮะในคดีนั้นนะท่านเสรีก็คงยึดหลักเนี้ยแล้วก็จะไปเล่นงานเศรษฐาทวีสินแต่ที่น่าแปลกใจ นะครับก็คือคดีนี้ ท่านเสรีได้มีการเตือนมาหลายเรื่องแล้วแต่ผมเรียนได้บอกว่าสุดท้ายก็ต้องมีการฟ้องร้องสุดท้ายก็ต้องไปจบบนชั้นศาล นะคราวนี้คนที่ร้องไม่ใช่ พวกที่เสียประโยชน์นะก็คือ รองผบตรแต่คนที่ร้องเป็นบุคคลภายนอกนะครับที่นำหลักฐานไปยื่นร้องในเรื่องนี้ เหตุการณ์นี้นะฮะผมยืนยันฟันธงเหมือนเดิมในเชิงงานสังเคราะห์สุดท้ายไปจบที่ศาลการแต่งตั้งบิ๊กโจ๊กการแต่งตั้ง บิ๊กต่อนะตอนนั้นสู้กันไปสู้กันมาใครจะเป็นผบตร ก็เป็นอย่างว่าบังเอิญฟลุก มีการไปยื่นคราวนี้ยังไงก็ต้องไปจบที่ศาลผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเธอทงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน